เรื่องลับวิญญาณหลอน
เรื่องสยอง ตอนกลับบ้าน พี่นาทีครับผมกลับก่อนนะครับพี่ ครับโชคดีครับผม ผมรับไหว้น้องพนักงานคนสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ในบริษัท พร้อมกับมองรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อเก่าที่ขับออกไปทางประตู ด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่นานนักบรรยากาศรอบบริเวณก็ตกอยู่ในความเงียบทันที ผมก้มลงมองดูนาฬิกาที่ข้อมือ ตอนนี้ มันบอกเวลา 23:30 น.เป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศในโรงงานยามค่ำคืนที่ไม่มีผู้คนอยู่นั้น มันช่างวังเวงและก็น่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ ผมไม่รีรอที่จะไปสะสางงานที่ค้างเต็มไปหมดให้เสร็จ แล้วก็จัดการอะไรให้เรียบร้อยแล้วผมจึงได้หยิบกุญแจรถจากกระเป๋าเป้ ออกมา ซึ่งมันเป็นกระเป๋ารถกระบะรุ่นเก่าที่มีเพียง2ที่นั่ง แถมหน้าต่างนะก็ใช้มือหมุนเครื่องเสียงแล้วก็แอร์ใดๆนะ ก็ใช้การไม่ได้ ก็มันมีแต่วิทยุเก่าๆของพ่อผมนี่แหละครับที่วางไว้บนเบาะที่นั่ง เท่านั้นจริงๆ สิ่งที่ทำให้ผมต้องขับเจ้ากระบะคันนี้ มันก็เป็นเพราะว่ารถเบนซ์คู่ใจของผมน่ะมันดันพังไปเมื่อไม่กี่วันมาก่อนหน้านี้ครับ ผมจึงต้องเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องเอารถของพ่อเนี่ย มาขับแทนเสียก่อน ยิ่งวันนี้เลิกงานดึก ผมไม่รู้ว่าจะหวาดระแวงอะไรก่อนดีระหว่างการที่รถคันเก่าคันนี้มันดับกลางทาง กับการได้เจอพวกคนติดยาในซอยแถวท้ายโรงงาน ผมไม่รอช้าที่จะปล่อยให้เวลานั้นล่วงเลยไปดึกมากไปกว่านี้ ผมเปิดประตูรถคันเก่าก่อนที่จะรีบสตาร์ทมันออกไปอย่างใจร้อน เส้นทางกลับที่ผมใช้จะเป็นซอยทางลัดระหว่างบ้านผมและก็โรงงาน อันที่จริงอะผมมันไม่ได้ขับบนเส้นทางนี้มาหลายปีแล้วนะ นับตั้งแต่ที่ผมย้ายไปประจำที่โรงงานต่างจังหวัด จนกระทั่งได้ย้ายกลับมานี่แหละ บ้านของผมอยู่ห่างจากที่นี่เนี่ยประมาณ20 กิโลเมตร เส้นทางลัดข้างโรงงานเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันเป็นป่าทึบแล้วก็ทุ่งนา แถมยังมีวัดเก่าๆอยู่ข้างทางกับศาลารอรถผุๆพังๆ ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้น่ะมันจะถูกทุบทิ้งไปแล้วหรือยัง แม้บรรยากาศตามรายทางจะวังเวงและก็น่ากลัว แต่การที่ผมเลือกมาทางนี้ย่อมดีกว่าการที่ผมจะต้องขับผ่านซอยของไอ้เวรที่คอยดักตีหัวผมเมื่อ3 ปีก่อน เมื่อผมได้ขับรถมาถึงหน้าเส้นทางลัด ด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าว มันทำให้ผมนั้นต้องหมุนกระจกฝืดๆที่ดูใกล้จะพังลงมาอย่างช่วยไม่ได้ ผมมองแสงไฟรถที่สาดส่องไปบนถนนลูกรังด้วยความเซ็ง รถกูจะพังไหมวะเนี่ยยิ่งเก่าอยู่ด้วย ผมบ่นพึมพำไปตามทาง ถ้าเกิดรถดับกลางป่าแบบเนี้ยสภาพของเขาจะเป็นยังไงนะดูไม่จืดแน่ๆบรรยากาศอันเงียบผิดปกติที่ไม่มีแม้แต่เสียงหวีดหริ่งเลไล บีบบังคับให้ผมต้องเปิดวิทยุข้างกายขึ้นมา แม้ว่าเสียงที่ขาดขาดหายหายมันทำให้ผมนั้นหงุดหงิดขึ้นไปมากกว่าเดิมก็ตาม แต่ว่า มัน ก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมไม่รู้สึกวังเวง ทำไมรถกูมันต้องพังด้วยวะเนี่ย ถ้าเกิดว่ารถของผมนั้นไม่เสีย ก็ไม่ต้องมาทนลำบากอยู่บนแบบนี้ละครับ ในขณะที่ผมกำลังหมุนวิทยุหาคลื่นอยู่นั่นเอง เสียงบางอย่างก็ได้ดังขึ้นที่ท้ายกระบะของผม ราวกับว่ามันมีคนกระโดดขึ้นมาอย่างแรง โจรหรือเปล่าวะ ผมคิดในใจ แถวนี้แม่งมีแต่พวกขโมยกระโจรกับพวกที่ติดยาทั้งนั้น ถ้ามันจะมาดักคนในเส้นทางเปลี่ยวแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ มือของผมอีกข้างหนึ่งรีบฉวยคว้าเอาประแจที่วางไว้ข้างตัวไว้แน่น แม้จะตกใจหนักแต่ผมน่ะไม่มีทางที่จะหยุดรถโดยเด็ดขาด พอเหตุการณ์ต่อจากนั้นไม่มีอะไรเป็นปกติแล้วเนี่ย ผมจึงได้ตั้งสติก่อนที่จะบึ่งรถออกไปอย่างไม่รอช้า ในระหว่างที่ผมกำลังขับรถอยู่นั้น ในหัวของผมมันก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ในตอนนั้นผมกำลังขับรถที่ความเร็ว 90 นี่หว่า ที่มันจะมีไอ้เวรตัวไหนมันกระโดดขึ้นมาได้วะ ตัวของผมชาว่าขึ้นมาทันทีเมื่อความคิดนี้ผุดขึ้นมาในหัว แต่สุดท้ายผมก็ต้องรีบสลัดความคิดบ้าๆบอๆนั้นออกทันทีเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นกลัวไปมากกว่าเดิม ยังไม่ทันที่ผมจะได้พักหายใจหายคอ วิทยุที่ดังให้ผมอุ่นใจอยู่ได้ไม่นานเมื่อกี้นี้มันก็ดับลงอย่างไม่มีสาเหตุ พอเวลาผ่านไปสักพักมันก็ติดขึ้นมาอีก แต่เสียงที่ดังออกมาน่ะมันดันเป็นคลื่นเสียงเล็กแหลมแสบแก้วหู มันแสนจะน่ารำคาญ ผมพยายามเอื้อมมือไปปิดวิทยุแต่มันก็ไม่เป็นผล วิทยุไม่ยอมดับ เชี่ยเอ้ย ผมสะบัดออกมาเสียงดังในตอนนั้นผมเริ่มใจหายวาบแม้ว่าจะพยายามปลอบใจตัวเองว่าไม่มีอะไร แต่เรื่องที่ผมเพิ่งเจอมามันยังกับฉากในหนังผีไม่มีผิด ในขณะที่ผมกำลังเหยียบคันเร่งรถด้วยความเร็ว ผมน่ะเหลือบไปเห็นเงาของคนนั่งอยู่ในศาลาริมทาง พอมองจากเงาของศาลาไกลๆเนี่ยมันก็ยังคงผุพังอยู่เช่นเดิมเหมือนครั้งในอดีตนั่นแหละครับ ในตอนแรกที่ผมเห็นคนผมก็แอบเบาใจขึ้นมาอยู่บ้าง แต่พอคิดได้ว่าเฮ้ยถ้าหากว่าไอ้ที่นั่งอยู่นั่นมันเป็นโจรจะทำยังไง ดึกดื่นป่านนี้ใครมันจะมานั่งกันวะ พอคิดได้แบบนี้ผมก็เริ่มใจหายอีกครั้งหนึ่ง และในครั้งนี้ผมเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือไว้อย่างดี ถ้ามึงกล้าเข้ามาเนี่ยกูจะทุบหัวมึงด้วยประแจเลยคอยดู ผมพูดปลอบใจตัวเอง ถ้าเขาไม่หยุดรถสักอย่างมันจะทำอะไรเราได้ แต่อย่างน้อยถึงแม่งจะเป็นโจรแต่ผมก็เบาใจได้ว่าที่ถนนสายนี้ มันไม่ได้มีแค่ผมอยู่ตัวคนเดียว แต่เมื่อขับไปได้สักระยะหนึ่งผมก็จะได้รู้ว่าตัวเองนะคิดผิด ผมจำได้ว่า ผมนะขับผ่านศาลานี้มาแล้วนี่หว่า ไอ้เงาคนที่เคยนั่งอยู่ตรงเนี้ยกลับลุกขึ้นมายืน พร้อมกับหันคอมาที่ผม ผมรีบเหยียบคันเร่งอีกครั้งหนึ่งด้วยความตกใจกลัว แต่พอรถผมนั้นขับเข้าเขตป่าแล้วก็ผ่านมันไปได้ไม่นานผมก็ต้องผวาอีกครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมกลับมาตรงนี้อีกแล้วใช่ครับผมกลับมาตรงศาลาริมทางนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้นะผมอยู่ห่างจากหน้าศาลานั้นประมาณ200เมตร ไอ้เงาเหี้ยนั่นแม่งเสือกมายืนอยู่ตรงหน้าศาลาพอดีซะด้วยสิ เหมือนกับว่ายิ่งผมขับวนกลับมาตรงนี้บ่อยแค่ไหนไอ้เงาเวนั่นก็ยิ่งเข้ามาใกล้ผมเข้าไปทุกที ในระหว่างที่ผมกำลังคิดหาทาง ไอ้เงานั้นก็เริ่มเดินตรงดิ่งเข้ามาอย่างรถของผม ผมรีบถอยรถอย่างไว ในทันทีระหว่างนั้นไอ้ตัวประหลาดนั้นก็ได้เปลี่ยนจากที่กำลังเดินเป็นวิ่งแทนครับ รถกระบะเก่าที่ดูจะพังแหลไม่พังแหล่อยู่ๆมันก็เกิดเป็นอะไรของมันขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าเสียงกึกกักที่ดังออกมาจากเครื่องยนต์น่ะมันจะทำให้ผมแทบสลบคาพวงมาลัย อย่าดับนะมึง ผมกัดฟันถอยรถต่อไปยังไม่มีจุดหมายหวังแค่เพียงให้มันกลับไปยังต้นทางที่เข้ามา เงาประหลาดเมื่อมาอยู่ในรัศมีแสงไฟรถภาพตรงหน้าของผมน่ะมันคือร่างไม่ไหม้เกรียมๆสยดสยองที่กำลังวิ่งตามมาที่รถของผม ราวกับว่าตอนนี้ผมได้ติดลูปไม่ว่าจะถอยรถไปไกลแค่ไหนก็ตามรถผมนะมันก็ยังต้องผ่านแต่ที่จุดเก่าๆซ้ำๆซากๆอยู่ตรงนี้ผมเริ่มท้อแท้กับชีวิต ในหัวนั้นพลางนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่แต่จังหวะนั้นเองสายตาของผมนั้นก็ได้เหลือบไปเห็นซอยปริศนาซอยหนึ่งทางด้านขวามือของผม ผมก็เลยหักรถเข้าไปอย่างไม่รีรอ การตัดสินใจในครั้งนี้ของผมไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นในตอนนี้ผมสิ้นหวังมาก การที่ผมเลือกเส้นทางใหม่ย่อมดีกว่าการถอยวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ผมจะคิดถูก เมื่อผมได้หักเลี้ยวเข้าซอยนั้นแล้วไอ้ตัวประหลาดนั้นก็เริ่มเร่งความเร็วเร่งฝีเท้าขึ้นเสียงกรีดร้องโหยหวนตามหลังรถผมมาติดๆกลิ่นเหม็นไหม้จากซากของมันโชยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณทำเอาผมแทบอ้วก ยิ่งผมเร่งเครื่องมากเท่าไหร่ไอ้ผีนั่นก็ยิ่งวิ่งขึ้นมาเร็วขึ้นเท่านั้นมันเร็วขึ้นแล้วมันก็เร็วขึ้น ผมหันไปมองกระจกหลังเราเห็นว่าร่างไหม้นั้นกำลังจะมาถึงประตูรถของผมแล้ว ในตอนที่ผมมองไปผมก็เพิ่งนึกได้ว่าผมนั้นลืมปิดกระจกรถ ผมตกใจลนลานมือไม้นั้นพยายามเอื้อมไปหมุนกระจกขึ้นแต่ว่ากระจกรถนี้มันกลับฝืดจนหมุนไม่ขึ้นซะดื้อๆอย่างนั้น เป็นเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย ดูเหมือนว่าเสียงโอดครวญของผมมันจะทำให้ไอ้สิ่งนั้นที่อยู่ด้านนอกนั้นดูชอบใจอยู่ไม่น้อย ในระหว่างที่ผมกำลังกุลีกุจอหมุนขึ้นมาอย่างสุดแรงเกิด ไอ้ร่างไหม้นั้นมันก็ได้วิ่งมาถึงประตูรถของผมพร้อมกับไฟลุกท่วมตัวผมใช้แรงฮึดสุดท้ายทั้งหมดที่มีหมุนกระจกขึ้นก่อนที่มันจะใช้หัวโขกกระจกรถอย่างแรง ผมกรีดร้องมาสุดเสียงมืออีกข้างของผมที่อยู่ไม่สุขได้ไปปัดโดนวิทยุจนมันกระทั่งร่วงไปที่เท้าจากนั้นเสียงของวิทยุก็ได้กลับมาดังอีกรอบหนึ่งแต่ในครั้งนี้ดูเหมือนว่าโชคมันจะเข้าข้างผมเสียงที่ดังนั้นทำให้ผมนั้นอยากจะก้มลงไปกราบผู้จัดรายการในขณะนั้นแทบจะทันที ผู้จัดรายการวิทยุได้ให้ทุกคนนั้นฟังบทสวดบทหนึ่ง ทันทีที่บทสวดดังขึ้นไอ้ร่างนั้นก็เริ่มหยุดนิ่งก่อนจะล้มลงกองกับพื้นแล้วก็ถูกไฟลุกท่วม มันกรีดร้องโหยหวนออกมาอย่างทุรนทุรายทรมาน ไม่นานภาพที่ผมเห็นในกองเพลิงไอ้ร่างดำๆนั้นมันกลับกลายเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีเนื้อหนังเหมือนคนปกติกำลังถูกไฟคอกอยู่ ภาพอย่างสดตรงหน้ามันสยดสยองจนผมแทบอยากจะอ้วก ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นมาอย่างช้าๆสายตาคู่อันตรายจ้องมองมาที่ผมราวกับอย่างกับเคียบแค้นอะไรผมสักอย่างหนึ่ง ร่างไม่เกรียมพยายามตะเกียกตะกายออกจากกองเพลิงพร้อมกับคลืบคลานตามรถของผมด้วยความเร็ว ผมจึงรีบเหยียบรถไปทางถนนด้านหน้าทันทีในระหว่างที่ขับรถตามลายทางผมเห็นเงาคนยืนกับสายตานับร้อยคู่ที่มองมาจากป่าเต็มไปหมด ผมนึกคิดอยากจะเอาประแจทุบหัวตัวเองให้มันสลบให้มันรู้แล้วรู้รอดไป จะได้ผ่านคืนเฮงซวยนี้ไปสักที พอผมได้ขับรถมาจนสุดทางก็ได้เห็นว่าเบื้องหน้าเป็นทางสู่ออกถนนใหญ่ ผมดีใจจนเนื้อเต้น ในที่สุด ผมก็ได้กลับบ้านแล้ว ในขณะที่กำลังดีใจเก้ออยู่นั้นดวงไฟบนถนนใหญ่ทุกดวงก็ได้ทยอยดับลงทีละดวงแล้วดวงเล่าจนกระทั่ง ไฟดวงสุดท้ายคือแสงไฟจากหน้ารถของผมมันก็เริ่มสลัวลงเรื่อยๆพื้นถนนที่เคยเป็นถนนลาดยางในตอนนี้มันกลับกลายเป็นถนนลูกรังขรุขระ ผมหันหน้าไปทางกระจกด้านข้างอย่างช้าๆก่อนจะพบว่าตัวเองเนี่ย ได้มาอยู่หน้าศาลาริมทางนั้นอีกแล้วครับผม พยายามจะขับรถออกไปอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่ารถมันกลับดับลงซะดื้อๆท่ามกลางความเงียบเสียงกรีดร้องโหยหวนและเสียงฝีเท้าที่ดังมาจากป่าทางด้านหลังมันก็ค่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ขึ้นแล้วก็ใกล้ขึ้น และนั่น ก็คือเรื่องราวทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ